ครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องไตเติ้ลเตเต้ชาแนลนะครับ จากที่ไม่ได้เจอกันนาน แล้ววันนี้ผมก็จะมาลงคลิปนะครับ เอามาเลโก้หนึ่งประมาณยี่สิบ
ไหม
ยี่สิบตัวกว่าๆครับ
อือหือ
แล้ว
ยี่สิบกว่าตัว
มีประมาณห้าชุดนะครับ
อัน
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา
ดูทีละตัว
ดูทีละตัว
นะครับตัวแรกนี่เป็นฝั่งของตัวร้ายนะครับ
อือหือ
ที่สองเป็นฝ่ายของ น่าจะตัวประกอบและ พระเอก
อือหือ
อันที่สามเป็นฝ่ายของ พ่อหนุ่มฮอตสามคน เอาแรกครับ นี่ตัวแรกครับ นี่ เป็นตัวพระเอกครับนี่มีลาย
อือหือ
lightsaber ด้วย ตัวนี้ง่วงมากเลยครับ
อะไรไม่ได้
ตัวที่สองเป็น
ง่วงง่วงเพราะกูจะไม่เรียบรีบนั่นแหละ
เหมือน เอ่อเป็นคนใส่ชุดสูทครับลูกคนรวย
เอ้ย
เยี่ยมมากโอ
พันล้านครับ
้
โอเควางไว้ในสาวแก่งครับเป็นนักสู้แห่ง
เราไม่บอก
เอ่อ
อืมโอ
ทำนี้
้ โอเค
ตัวต่อมาคือตัวประกอบครับที่ใส่หมวก ตอนแรกมันจะมีบทนะแต่นี่มันยังไม่มีบทนะ
อือหือ
ตัวต่อไปคือฝ่าบาทครับฝ่าบาท นี่ ในศาสนาคริสต์
อ
แต่ต้องไปืนะ
ม
บท ต่อไปครับอันนี้เป็นคนบาสครับ คนเล่นบาสชอบเล่นบาสเนี่ย ต่อไปเป็น
อืม
ผู้หญิงที่ใช้พัดนะครับพัดเป็นอาวุธ นี่ชุดดำเลย
อือหือ
สุดท้ายครับ เอ ไอ สุดยอด
อื
แห่งเมือง
กองกำลังบ้า
มนี่คือ เอ ไอ ใช่ไหมที่เขาว่า
ใช่เป็น
เอ ไอ เอ ไอ ยังไงคือตัวนี้นะ อ่าเอา
เป็นเอ
เออ
ไอ ที่สามารถประมวลผลที่จะจะเกิดในอนาคตได้
เลิศ
สำหรับใครที่รอดูคลิปผมครับก็ขอโทษด้วยนะครับ
อ่า
รีวิวไปเลย
แพ็คต่อมาเป็น
หุบปากเลยจะรีวิวไปเลย
แพ็ค สี่สี่ เป็นแพ็คสี่ตัวนะครับตัวแรกผมจะเริ่มที่ผู้หญิง เป็น อะไรนะ เป็นสเก็ตบอร์ด
อ่าสเก็ตบอร์ดสเก็ตน้ำแข็งอ่า
ชิงชิงอืมอืมดูชัดๆ
อืม
ต่อไป ต่อไปเป็น
อะไรนะ
ว่านี่
ลักบี้
เล่นลักบี้ต่อไปไปโอ้ย
อืม
ต่อไปเป็นคนฟาร์มครับ
อ่ามา
ไป
ต่อคิวกันมานั่งตรงนี้เลย
ผมไม่เคยคิดว่า
สุดท้ายครับสำหรับกล่องนี้คือเป็นเด็กเหมือนเด็กเด็กเนิร์ดครับแต่ไม่ใส่แว่นหล่อใช้ได้เลยนะเนี่ย
เขาก็ไม่ใช่เด็กเนิร์ดนะเป็นเด็กเล็กชอบเล่นเกมปะเนี่ย
ไม่เขาเป็นเขาเป็นเกมเมอร์
เอาเหรอ อ่าอ่าอ่า
ต่อมาเป็นฝั่งตัวลายบ้างอันนี้เป็นยักษ์ตาเดียวครับ นี่ให้ดูใกล้ๆเลย
มาต่อคิวมานั่งตรงนี้เลย
หลับแล้วหนึ่ง
ต่อไปเป็น ตัวลายนะครับดารุมะหน้านี่ใช่เลย
<laughs>
อะไรเนี่ย
เรารู้มามาแล้วถึงลายเคลงเพื่อนเลยอ่ะ
ต่อไปเป็นคุณยายแกนนี่ครับที่แม่บอกผมบอกว่าอันนี้เป็นยายแกนนี่
ยายแกนนี่
ยาย
ก็
นี่ใช่ปะ
ต่อไปคือคือแฝดยายแกนนี่
ยายแกนเนอร์
ยายแกนเน่
แฝด แฝดยายแกนนี่
ยายแกม่า
ยายแกนเนอร์
โอเคเดี๋ยวเราจะส่งคนอื่นครับ
อ่ะ
นี่ครับแล้วก็จะมารีวิวแพ็คนี้กันครับแพ็คที่ผมสนใจก็คือนะครับนี่ ตัวนี้เลย
ผมผมขอ
นะครับตัวนี้ก็คือสว่านนะครับมีเสื้อคนงานนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็เอานี่คนนี้วางไว้วางไว้ตรงนี้เอานะครับก็คือคนที่เขาถือแก้วแดงนะครับแต่แก้วแดงหายนะครับแก้วแดงแก้วแดงเขากินไป
ดูด้วยนะ
แม่ว่าแม่เห็นอยู่แถวแถวเนี้ยแหละแก้วแก้วสีแดงอ่ะ
แล้ว แก้วแดงเขากินไปแล้วนะครับนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือนางเงือกนะครับแล้วก็มีเปลือกหอย นี่
เฮ้ยอันนี้มีมันหนังอะไรใช่ไหมคุณเต้
นี่อันนี้คือเพชรพลอยนะครับมีผม
อืม
ผมขี้
อืมทำเวลาอะไรครับคุณเต้
นะครับแล้วก็วางไป
คุณแม่จะหลับแล้วครับตอนนี้
ใช่แล้วก็อันนี้คือคนฟังนะครับมีจานมีจานหมาแล้วก็ปากหมาแล้วก็หมวกหมา
<laughs>
เออ
แล้วตัวต่อไปนะครับก็คือ
แม่ขอรีวิวด้วย
โจรนะครับโจรแล้วก็โจรโจรนะครับแล้วก็
ได้ ได้
ไม่ได้ ขนาดนั้นยังรีวิวไม่ได้เลย นี่ครับก็มีเสื้อขาดนะครับเป็นโจรนะครับผมหลุดนะครับหัวโล้นนะครับ นี่นะครับ แล้ววางไป เออตัวต่อไปนะครับก็คือ เออใครก็ไม่รู้ลุงลุงห้าวเออลุงห้าว
ลุงที่สักลายลายไฟตรงแขน
ใส่ นี่
ไหนดูดิใกล้ๆดิ
นี่
ดูสักดูสักลุงด้วย
อืมโอเค
นี่นี่นี่ นี่ลงมา นี่ นี่ครับจบแล้ว นี่มียิพูนะครับมาเป็นครอบครัวเลยแต่ไม่มีแม่เสียดาย
ดูไว้เพื่อนๆดูด้วยครับ
เนี่ยครับก็มีนี่ข้างหลัง
อืม
เดี๋ยวตีนก็มีตีน
โอเคครับวางเลย
ดี
ต่อไปนะครับก็คือพ่อพ่อหนุ่มข้างรักนะครับ
ไหนดูซิพ่อหนุ่มข้างรักเป็นยังไงขอดูหน่อย
อืม นี่ครับพ่อหนุ่มข้างรักนี่
แม่ทำไมจูไม่เอาวางไว้ในนี้อ่ะ
อ
อื
ื
ม
มโอเคพ่อหนุ่มข้างรักไปนั่งเลย
อืม
ต่อไป
นะครับต่อไปครับนี่ก็คือตำรวจนะครับมีหน้าแรกกับหน้าผี
ไหนครับ
มีหน้าแรกกับหน้าผีนะครับ
อืมฮึอืม
พรุ่งนี้น้องอยู่
ครับแพ็คนี้ก็มีแค่สามตัวนะครับ นะครับตัวแรกนะครับมีมีหัวนี่ นี่
อือฮึ
นี่กูสามารถขัดคนได้ นี่
อืม
อ้าว ครับแต่ว่าคือเจ้าของร้านกาแฟครับมีแก้วกาแฟแล้วก็มี บัตรมี
บัตรเครดิต
กระดุม มีแก้วแล้วก็มีกระดาษนะครับ
โอเคหมดหรือยังครับเต้เต้ครับ
ยังไม่หมดครับเลยตัวท้ายครับ ตัวนี้ก็คือเหมือนแก้วหน้าม้า
อ
ตัวนี้ก็คือืมีเสื้อนะครับแล้วก็หน้าเหมือนควายหน่อย
ม อะไรไหนขอดูหน่อย
เออ
<laughs> มันคือม้าไม่ใช่ควาย โอเคไหนดูสินี่ตัวสุดท้ายคืออะไรเอ่ย
มา อืม
ตัวสุดท้ายใหญ่ๆโอ้เท่เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้มันไอ้บีอะไรนะ วออีไหมอันนี้ไม่เคยดูหนังเรื่องวออีอ่ะ
อ๋อไอตัวนี้ที่มัน
มันเป็นมันเป็นเหมือนตัวที่มาจากโลกไอ
สีฟ้าฟ้าเหรอ
อีกดาวหนึ่งที่ว่าเขาทำไว้สำรวจพวกเอ่อโลกมนุษย์เหมือนกับ
ดาวเหรอ
อ่าเอามาทิ้งขยะเอามาทำอะไรก็ได้คือทำได้ทุกอย่างหุ่นยนต์ตัวเนี้ย
อ๋อ หุ่นหุ่นกระป๋อง
อ่าชื่อชื่อวออีอะไรสักอย่างอ่ะไม่เคยดูหนังอ่ะ
นะครับหุ่นนี้ครับก็คือ
ไหนดูใกล้ๆสิครับ
นี่มีเล็บเป็นวงเลยแล้วก็มีตีนตีนแมคโครแล้วก็มีใบมีดด้วย
โอ้ เท่เหมือนกันนะเนี่ย อืมอ่ะอ่ะไหนดูสิ
นี่
ทั้งหมดนี้เป็นมียี่สิบเก้าตัวครับแต่ยังมีอีก
ยี่สิบเก้าตัว
แต่ยังมีอีกในตู้นั้นครับไม่ใช่แค่ยี่สิบเก้าตัว
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมารีวิวอีก
จะมาแนะนำตัวอื่นให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยวจะมาแนะนำอีก
อ่า
สี่แพ็คนะครับ
โอเค
เราเหลืออีกสี่แพ็คนะครับเริ่มมีทั้งรถด้วย รถจิ๊บ
อ่ะพอก่อนพอก่อน
โอเคครับบ๊ายบายคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
บาย
ถ้า ถ้าใครว่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยขอให้ขึ้นหลักล้านนะครับ
ครับ บายบายครั
บ๊ายบายครับ
บสวัสดีครับ